สวัสดีค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นผักปลังใหญ่นะคะ ที่เราปลูกไว้ในกระถางนะคะ สองกระถางเนาะ ตอนนี้ก็เลื้อยขึ้นค้างเต็มนะคะ แล้วก็ติดดอกติดลูกเรียบร้อยค่ะ ค่อนข้างเยอะแล้วก็ดกมากเลยนะคะ ลูกสีดำของเขาเนาะ เดี๋ยววันนี้นะคะก็จะเก็บไปตากแห้งนะคะ แล้วก็จะส่งให้เพื่อนๆพี่ๆนะคะ ไปปลูกกันค่ะ นี่ค่ะก็นี่ขนาดเก็บแบบเออลูกอ่อนนะคะ ไปผัดไปแกงแล้วเนาะ นี่ก็ยังเหลือนะคะเนี่ย ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ นี่ผักปลังใหญ่นะคะ ดูใบค่ะ เราก็คือเก็บแบบนี้มานะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปเด็ดเมล็ดออกเนาะ เก็บไม่ไหวค่ะ เก็บทีเมล็ดไม่ไหวนะ เราก็ต้องตัดไป แล้วค่อยไปนั่งเด็ดเอานะคะ อันนี้ก็จะเป็นกิ่งนะคะ ที่เราเด็ดเมล็ดออกนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเมล็ดที่เราเก็บได้ค่ะ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวนำไปล้างค่ะค่ะ แล้วก็ขยำขยำนะคะ จนรู้สึกว่าเมล็ดเขาหลุดร่อนออกหมดแล้วนะคะ ก็นำไปล้างค่ะ แล้วก็ช้อนเอาเนื้อที่หลุดร่อนนะคะ ออกนะคะ ให้เหลือแต่เมล็ดแข็งๆด้านในแบบนี้ค่ะ ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็นำไปผึ่งแดดสัก สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าแดดช่วงนี้ร้อนแรงมากค่ะ เพราะว่าเราล้างแล้วก็ร่อนให้เหลือแต่เมล็ดแข็งๆด้านในแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้ตากแห้งเร็วนะคะ ใช้ระยะเวลาไม่กี่ชั่วโมงค่ะ นี่ค่ะ ก็จะนำมาตากแดดแบบนี้เลยนะคะ ก็จะกระจายกระจายกันออกนิดนึงนะคะ จะได้โดนแดดให้ทั่วนะคะ ก็จะตากทิ้งไว้สักสองชั่วโมงค่ะ ค่ะเราก็ตั้งใจว่าจะตากไว้สองชั่วโมงนะคะ แต่ลืมค่ะ ก็ปาเข้าไป สามสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ แต่ฟังเสียงดูแล้วนะคะ ก็เหมือนจะแห้งสนิทมากเลยนะคะ เสียงกรอบมากค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเมล็ดที่เราล้างแล้วก็ ร่อนทำความสะอาดนะคะ ให้เหลือแต่เมล็ดด้านในนะคะ ก็จะแห้งเร็วนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นเมล็ดที่เราเด็ดมาเก็บมานะคะ ก็นำไปตากเลยนะคะ ก็จะใช้ ระยะเวลาตากอยู่วันสองวันนะคะ ถึงจะแห้งเนาะ ส่วนเมล็ดที่เราล้างทำความสะอาดนะคะ ใช้เวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็แห้งค่ะ